โอเค มาแล้วนะครับกับรายการ Racing Lover Channel หารถซิ่งรถดีรถมันรถเจ๋งรถไวๆอย่างเงี้ยให้คุณดูอีกแล้วนะครับอาทิตย์นี้ก็มากับ Honda DC2 VTEC YY คันนี้บอกไว้ก่อนนะเว้ยไทกูมากๆไทกูจริงๆของแต่งมั่วซวยหมดแต่ออกมาลงตัวสวยงามแบบ คุณจะต้องว้าวแน่นอนนะครับอยู่กับเจ้าของแล้วครับมา สวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีครับชื่ออะไร
ครับ ชื่อป๊อตครับ
ชื่อปอนนะครับอยู่ทีมไหนเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ย
นิเคอีครับ
นี่เคอีแน่นอนทำไมต้องสีน้ำเงินต้องถามก่อน
เป็นเหมือนเอกลักษณ์ของทีมอะครับ ตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว
เป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ถ้าพูดถึงสีน้ำเงินทั้งทีมต้องนิเคอีแน่นอน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับวันนี้มีทีเด็ดเอาอะไรมาโชว์
เอา DC2 ครับ
DC2 ไทยอะไร
ไทกู
ไทยกูฮะ
<laughs>
นะครับ
ไทกู
จะเป็นแบบไหนนะครับตามมาครับ นะครับก่อนอื่นที่จะไปดู DC2 คันนี้นะครับบอกไปก่อนเลยว่าคันนี้นะครับเป็น Honda ที่ทำตามสไตล์ของตัวเองนะครับมีทั้ง Spoon มีทั้ง Mugen มีทั้ง jsracing แต่งอะไรก็ได้ให้มันตามสไตล์เราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เริ่มอย่างแรกเลยจากที่เครื่องก่อนนะครับเครื่องนี้ตัวนี้มันเครื่องของอะไร
เครื่อง B18 20 ครับ
B18 20 ใช่ไหมครับต้องถามก่อนว่า
ใช่ครับ
B18 20 เนี่ยไส้ข้างในทำอะไรบ้าง
ไส้ข้างในก็ลูก XO อะครับ
เป็นลูก XO ใช่ไหม
มี แคม ฝาแดง
เป็นแคมฝาแดงสปริงวาลมีไหม
ไม่มีครับ
เป็นสปริงวาลฝาแดง retainer ก็ฝาแดงใช่ไหมครับแล้วคันนี้ได้มีการ
ใช่ครับ
balance ข้อเหวี่ยงป่ะ
ไม่มีเลยครับ
อ๋อคือเดิมทั้งตัว
standard ใช่
แล้วตอนนี้ถามก่อนได้กำลังมาเท่าไหร่
ประมาณ200 209ครับ
209นะครับขับให้
ใช่
feeling ประมาณไหน
ก็ดึงนิดๆพี่
VTEC มาเปิดแล้วมันไหม
มัน
เราเข้าใจเลยใช่ไหม
เราใจเสียงแล้ว
กระชากแบบโวยวายอ้ออย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ <laughs> ใช่ครับ
นะครับ เรามาดูของแต่งกันเดี๋ยวนะครับว่า อันนี้มีอะไรบ้างดูจากภายนอกนะครับก็จะมี อะไรเนี่ย
คอย MSD ครับ
คอย MSD ถามนิดนึงคอย MSD กับคอยปกติเนี่ยมันต่างกันยังไง
ไฟแรงไฟแรงพี่
เสถียรกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วค่าใช้จ่ายในการทำเป็น MSD แบบนี้เท่าไหร่
คอยน่าจะประมาณ10,000 12,000มั้งครับ
หมื่นกว่าๆ
หมื่นกว่า12,000
ใช่ไหม นะครับก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับโอ้สวยเลยนะครับอ่ะ sprocket cam
Pocket Cam ก็ประมาณ8,000มั้งครับ
ของอะไร
ของโทดะครับ
โตดะใช่ไหมครับทำไมต้องใส่โตดะถามว่าสกังไม่ใส่
ใช่ ชอบของโทดะมากกว่าครับ
มันมีเสน่ห์ใช่ไหม
ใช่
Honda ยุคนี้ต้องโตดะ
ใช่ครับ <laughs>
เอาละครับมาที่รางหัวฉีด
ก็มี รางฉีด AEM ครับ
AEM นะแล้วก็เป็น
เกจวัด
regulate ก็เป็น AEM
ใช่ครับ
เกจวัดเป็นของอะไร
เคจูนครับ
เคจูนนะครับตอนนี้ออกมาก็ทางเดินน้ำมันจะเป็นแบบนี้เลย หัวฉีดของอะไร
หัวฉีดไม่แน่ใจนะพี่อันเนี้ย
กี่ TC รู้ไหม
ไม่แน่ใจเลยครับ
ไม่แน่ใจอ่ะคุมแรงดันได้ไหม
ได้ครับ
อยู่เลยใช่ไหมเอาอยู่นะสำหรับเครื่อง
อยู่เลยครับ
step นี้
ใช่ครับ
นะครับมาที่ คอ Skunk to Ultra นี่เห็นป่ะคุณผู้ชมดูดิผมเน้นบอกนะว่าแม่งไทกูมากเลยนี่โทดานะ
พอสกาง <laughs>
แล้วนี่มาสกัง
ใช่ครับ
แม่งมั่วหมดเลยอะแต่แม่งออกมาก็เรียกไงลงตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
เอานะครับมาดูที่ header เดี๋ยว header ของอะไรเนี่ย
Header ไทยครับ
header ไทยเอาทำไมใส่ของไทยคันนี้มีของไทยอีกแล้วเหรอ
มิกพี่
รีมิกอีกใช่ไหมแม่งรีมิกทั้งคันอะ
ใช่มิกครับ <laughs>
header ไทยจากไหนเนี่ยสูตรไหน
อันนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่
สูตรอะไร
สูตร
421หรือ 4 หรือ 41
สี่ 421
421 421กับ
ใช่
41 ต่างกันยังไงให้ feeling แบบไหน
ผมว่า41น่าจะ ตื้อกว่านะพี่
หนัก
หนัก
เวลาเทคเปิดนี่แม่งลั่นเลยเนี่ย
ใช่
และท่อเส้นกลางกี่นิ้ว จนถึงปลาย
สองนิ้วสองนิ้วนิดๆมั้งครับ
2 นิ้วนิดๆใช่ไหม
2 นิ้ว 5มั้งครับ
2 นิ้วครึ่งนะครับตามสูตรตาม step ของมันเลยประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
หม้อน้ำทำไมต้องใช้หม้อน้ำยาวขนาดนี้
เพื่อว่าระบายอากาศดีครับ
ระบายอากาศดีของอะไรเนี่ย
ของไทยเหมือนกันพี่
โอ้โห คันนี้แม่งรีมิกจริงๆทำไมไม่ใส่ของ
ใช่ครับ
Spoon ไม่ใส่ของพวก JS อ่ะ หรืออะไรที่สำนักแต่ง
คือ เราทำตามสไตล์เราพี่ เราไม่ได้แบบ ต้องเน้นแบรนด์
ใช่แล้วก็ประหยัดตังค์ด้วยใช่ป่ะนี่คือจุดประสงค์หลักเลยคือของไทยไม่ใช่ว่าของไทยจะห่วยแตกไปซะทุกอย่าง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
สามารถใช้งานและทดแทนจากของญี่ปุ่นได้
ใช่
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็มีค้ำโช้คฝาโปร่งครับ
ค้ำโช้คฝากระโปรงของเทคอินเท่าไหร่ครับ
น่าประมาณ5,000ครับ
5,000เลยอุ้ยสองอันคู่หนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
5,000
แล้วก็ฝา
สวยเลยฝาไหน
สปูน
ฝา Spoon นี่ใช่ไหม
ฝาโปร่งใช่ครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมฝา Spoon ของแท้นะเห็นไหมครับนี่จะมีเพจ แปะตรงนี้แล้วก็เป็น running number ไว้ด้วยว่าเป็นอะไรแบบไหนแล้วนี่มีเพจข้างล่างด้วยเห็นไหม ฝานี้เป็นลายหนึ่งใช่ไหมครับตามคอนเซปต์ของ
ใช่ครับ
Spoon เนี่ย จะทำออกมาเฉพาะลายหนึ่งและที่สำคัญอันนี้ สวยมากเนาะหน้าเครื่องมีอะไรไหมก่อนที่จะไปดูข้างนอกรอบด้าน
แล้วก็มีลิ้นหน้าครับ
อันนี้รอบด้านแล้ว ในเครื่องหมดยัง
ในเครื่องเหรอพี่
ในเครื่องหมดยัง
แล้วก็มีพวกจานจ่ายสกังนิดหน่อยครับ
จานจ่ายไหนนี่ของสกังใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่วยอะไรครับเนี่ย
ช่วยปรับไฟให้แบบ เวลาจูนอะไรเงี้ยพี่
ดีขึ้น
ใช่
โอเคนะครับภายในห้องเครื่องนะครับก็จะเป็น B20 สวยๆนะครับเก็บรายละเอียดใส่ของแต่งแบบอันนู้นนั่นอันนี้บ้างแล้วแต่ตามอารมณ์ตามสไตล์ของตัวเองนะครับ
ใช่ครับ
เอานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูภายนอกละ DC2 คันนี้นะครับบอกเลยว่ามีของแต่งมั่วซั่วหมดเลยแต่ออกมาลงตัวแล้วดีสวยงามจริงๆ
ครับ
เนี่ยเห็นง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชม ล้อ Mugen เว้ยนี่ล้อ Mugen แต่เบรก
เอาหมดเลย
Spoon <laughs> ทำไมทำงั้นครับเนี่ยถามนิดหนึ่งมานั่งนี้เลย
<laughs> ครับ
คุยเรื่องล้อเลยอ่ะมา
อ่ะฮะ
ยังไงครับ
ก็ ชอบ MF10 อะครับ แล้วก็ใส่กับเบรก Spoon มันก็โอเคนะพี่
MF10 มีเสน่ห์ยังไง
ตรงยุคของเขาอะครับ
ตรงยุคของเขาใช่ไหมหายากป่ะ
ใช่ตรงยุค หายากครับ
มากบอกเลยนะครับนี่คุณผู้ชมนะครับไอ้ล้อชุดนี้แม่งไม่ธรรมดานะเว้ยไม่ได้หาง่ายๆบางครั้งมีเงินก็หาไม่ได้เช่นกัน
มาก ใช่ครับ
นี่คือเป็นคอนเซปต์ของ Mugen MF10 เลย
ใช่ใช่ครับ
อันนี้เป็น5รู114ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เท่าไหร่ครับต้องถามก่อน
ล้ออย่างเดียวน่าจะแสนกว่าบาทมั้งครับ
แสนกว่าบาทนะครับล้อขอบอะไร
ใช่ครับ 16ครับ
16ออฟเซ็ตเท่าไหร่
ออฟเซ็ต43ครับกว้าง8
นะครับออกมา4วงนี้ประมาณแสนกว่าบาทเรียกความที่หายากนะครับหามาจากไหนถามนิดนึง
อ่าฮะ <laughs> ใช่ครับ หามาจากไหน ตอนนั้นน่าจะประมูลญี่ปุ่นมามั้งครับ
เป็น Yahoo ใช่ไหม
ใช่
นะครับก็ออกมาลักษณะนี้เลยอ่ะมาคุยที่เบรกดีกว่านะ
ครับ
Mugen แล้วก็เบรก Spoon เว้ย
ครับผม
อ่ะคุณผู้ชมสวยไหมลองดูดิออกมาก็โอเคนะ
อือฮึ
ตามสไตล์ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
เบรก Spoon ดีไหมครับอันนี้
เบรก ก็โอเคนะครับ อือฮึ
อันนี้เราซื้อมาใส่ได้เลยป่ะ
ซื้อมา
ต้องแปลงไหม
มีแต่คาลิปเปอร์ครับไม่ต้องแปลงครับ
ทำไมไม่ใส่เลสทำไมไม่ใส่ของแบบใหญ่ๆ
มันไม่ตรงอะพี่
มันไม่ตรง
เออ
Honda ต้อง Spoon ใช่ไหม
ใช่ครับ Honda ต้อง Spoon พี่
จริงๆเบรก Mugen ก็มีนะเว้ยจริงๆ
<laughs> Mugen น่าหายากเลย
หายากหนักนี่กับ Spoon อีกบอกให้แม่งอลังการมาก
ใช่ใช่ Spoon น่าจะหาง่ายกว่าครับ
ถ้าหา Mugen ได้ใส่ไหม
ใส่พี่
ใส่เหอะให้แม่งเข้ากัน
<laughs> ให้มันครบ
อ่ะนะครับ
อือ
เรามาดูที่ลิ้นหน้าลิ้นหน้านี่ก็แพงเหมือนกันอันนี้ลิ้นหน้า
ลิน่า
Spoon
ใช่ครับลิน่า Spoon ครับ
ใช่ไหม เท่าไหร่
ลิน่าก็ประมาณเบิกมาชุดนี้ประมาณ20,000ครับ
20,000เลยแล้วขับเนี่ยมีปัญหาในการขับมันเตี้ยติดพื้นขนาดเนี้ย
มีบ้างนิดหน่อยพี่ถ้าเจอที่สูงๆใช่
ต้องระวัง ใช่ไหมเพราะว่า ลิ้นหน้าราคาขนาดนี้ถ้าไปคูดพื้นนี่แม่งโคตรเสียดายเลย
<laughs> ใช่มีบ้างนิดหน่อยพี่ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็มีแล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บงานทีหลัง
มีบ้างใช่ครับ
อ่ะวนไปที่ข้างๆนะครับ
ครับผม
คุณผู้ชมดูนะอันนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างของ Spoon นะครับเช่นกันนะครับ
ครับผม
เรามาดูตัวหายากอันต่อไป นะครับอ่ะตัวหายากอันต่อไปคือตัวนี้
หาง Mugen Gen 1
หาง Mugen Gen 1ไม่ได้หากันง่ายๆมันหายากอ่ะหายังไงหายากยังไงบอกหน่อย
ใช่ หายากเพราะมันรถตัวนี้คนใช้น้อยด้วยครับแล้วก็ของแต่งเหมือนกับว่าหายากนิดนึงอ่ะพี่ อ่าฮะ
ค่อนข้างจะแบบเขาเรียกว่ามีน้อย
ใช่ มีน้อยครับหายาก
แล้วมันสวยยังไงลองบอกหน่อยความรู้สึก
มันก็ เป็นเอกลักษณ์ของมันนะพี่
เอกลักษณ์ตรงไหน
เอกลักษณ์เหมือนหางเดิมแต่ว่าคล้าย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 มากแค่มีติ่งอะไรเงี้ยพี่แล้วก็มีตรงเนี้ยนิดนึง
คล้ายมาก อันนี้นะครับจะบอกให้ว่าถ้าเป็นหาง DC2 เดิมเนี่ยมันจะขึ้นในแบบนี้เลย
ใช่ครับ
จะไม่มีติ่งนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะ
ใช่ กระดกนิดนึงกระดกขึ้นมานิดนึง
มีเว้ามา ใส่แล้วรู้สึกสวยไหมชอบไหม
สวยครับชอบครับมันเพราะมันคล้ายๆเดิม
ภายนอกไม่มีอะไรไหมมีอะไรไหม นี่
ภายนอกเหรอพี่
ท่อนี่ไง
ท่อ JS ครับ
เห็นไหมคุณผู้ชมดูดิ Spoon Mugen ต่อด้วย JS จ้านี่
<laughs> อ๋อยอดฮิตเลยพี่
ท่อ JS 2.5 นิ้ว
2.5 นิ้วใช่ครับ
แล้วอยากฟังเสียงท่อไปสตาร์ทให้ฟังหน่อยดิ
ได้ครับ
อ่ะไปสตาร์ทเร็วเหยียบเบิ้ลๆให้หน่อย
โอเค เบิ้ลๆนะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า jsracing เสียงเป็นแบบไหน คนที่ดูแล้ว ก็อาจจะได้ยินแล้ว โอเคครับหูกูแทบแตกเลยงานนี้ดับเครื่อง นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรนะ Honda DC2 Type เป็น Mugen Type โอ้ไทกู
ใช้กูพี่ ใช้กูใช้กู
ไทกูขอโทษพี่พูดผิด
ใช้ <laughs> ใช้กู
<laughs> อย่างแรกเลยของแต่งไทกูมีอะไรมั้ง
ก็มีชุดพวงกับคอ Mugen นะครับ
พวงกับคอ Mugen นะครับเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าฮะ ชุดนี้ก็ประมาณเกือบเกือบ30,000ได้มั้งพี่
เกือบ 30,000เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันหายากไงทำไมถึงแพงเนี่ย
Mugen ผมว่ามันหายากทุกมันแพงทุกอย่างอะพี่แล้วบางอย่างก็หายาก
มันมีอะไรถูกมั้งวะ Mugen
ไม่มีเลยพี่
แม่งแพงหมดทุกอย่าง
ใช่ครับ แพงทุกอย่างเลย
<laughs> เราไปที่ไมค์
แล้วก็ไมค์ Mugen นะครับ
อันนี้คือตัวหายากเหมือนกัน
อือฮึ
นะครับเพราะว่า ปกติเราจะเห็นไทไมค์ Type R ปกติทั่วไปใช่ไหมไมค์เดิมแต่นี้เป็นด้วยความเร็ว260ถูกว่าไมค์เดิม
ไมค์เดิมใช่ครับ ใช่ครับ
Type R เท่าไหร่ความเร็ว
260เหมือนกันมั้งพี่
เฮ้ย 180ไม่ใช่เหรอไมค์ญี่ปุ่นน่าจะ180แหละ
อ่าประมาณก็ประมาณนั้นนะครับ
เอาเชื่อพี่ <laughs> เอา
<laughs> ครับผม
ตอนที่ไปซื้อเนี่ยหายากไหมช่วยบอกคุณผู้ชมหน่อย
หายากพี่กว่าจะเจอครับ
ครับโหแบบน้อยมากเลยนะ
ใช่เพราะ
ไมค์ Mugen กับไมค์ Spoon นี่คู่แข่งกันเลย
คู่แข่งอะไรเนี่ย
โหแม่งสุดมากอ่ะชิ้นต่อไปครับ
<laughs> ใช่ครับ ก็มีดินเกตดิฟฟี่ดินเกตครับ
Diffie Ringgate นะครับคุณผู้ชมจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับผม
อ่ะชิ้นต่อไปครับ
ชิ้นต่อไปก็มีกล่องเอฟคอนนะครับ
วิ Epcon อยู่ข้างในนู่นนะครับคุณผู้ชม
แอบอยู่ข้างในพี่
สีทองทองเลยตอนแรกนึกว่าโมเทคแต่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ครับ
ตัวนี้เป็น Epcon ตัวเวอร์ชันไหน
3.1ครับ
3.1 ถามนิดนึงนะครับ
ใช่ครับ
3.1 เนี่ยปกติแล้วเราเห็นรถ Honda เครื่อง B Series แบบเนี้ยปกติเราจะใช้กล่อง ROM จูนก็ได้นะครับเราอาจจะเป็น
ครับผม
Motec ที่เห็นได้เยอะเลยแต่ทำไมใช้
ใช่
Epcon ครับ Epcon มันมีดียังไง
ก็ราคาไม่สูงเกินไปอะพี่อ่าฮะแล้วก็โอเคจะใช่ครับจับได้
เอาจับได้ แล้วการจูนกล่องฉลาดพอไหม
ก็กับยุคนี้ก็โอเคนะพี่
ได้อยู่
ใช่ครับ
คือมันเหมาะกับรถในเจนนี้
ใช่ครับเหมาะเจนนี้
เพราะมันเกิดแล้วมันโตพร้อมกันถูกปะ
ใช่ครับมันช่วงยุคเดียวกัน
นี่ผมเข้าใจถูกเนาะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับมาดูที่น้องนั่งดีกว่า Recaro อีกแล้วนะครับ
ฮัลโหล
ทำไมไม่เอา Mugen มาเลยวะ
มัน mix อะพี่
Spoon อะไรเงี้ย
mix ชอบ Recaro mix
อ๋อในนี้ mix ใช่ไหม อ่ะ Recaro รุ่นไหน
รุ่น Recaro Super Star ปี 09 ครับ
นี่ครับ Super Star เขาแปะไว้นี่เลยนะครับ จะเป็น bucket seat นะครับ
ใช่ครับ
ตัวหลังแข็ง และถามนิดนึง นั่งใช้งานดีไหม
นั่งถ้าขับเล่นๆก็สนุกนะพี่ถ้าขับเดินทางไกลก็เมื่อยนิดนึงครับ
ใช่ แล้วเลยรางเนี่ยมันเป็นรางรุ่น Super Low ด้วยป่ะ
ราง Super Low ครับ
ใช่ มันเตี้ยมากอ่ะ
ใช่ครับ
คือแบบง่ายๆนะ คือคุณผู้ชมดูนะ ดูหัวน้องนะครับ กับตรงคอนโซลตรงนี้ คือแบบแทบจะแบบพอดีกันเลย
พอดี
สายตาน้องจะทิ่มเข้าไปเหนือคอนโซลนี่แค่นี้เอง
<laughs> ขับ ใช่ครับ
แม่งได้ feel เป็นแบบไหนทำไมต้องทำแบบนี้
feel เหมือนขับรถซิ่งอะพี่เตี้ยๆ
เตี้ยญี่ปุ่นก็ทำกันเยอะใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
แล้วขับรู้สึกโอเคป่ะ
โอเคนะพี่ขับสนุกดีครับ
แต่ระวังตกหลุมนะ
ขับเล่น
เพราะมองไม่เห็นหลุมเลย
มองไม่เห็นเลย <laughs> ต้องมองไปไกลๆหน่อยพี่
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย ต้องพะเง้อ
ใช่ครับ
เยี่ยมคอหน่อยอ่ะภายในมีอะไรไหมเอานั่นไงข้างหลังอ่ะ
อ๋อ Miracle นะครับ
Miracle
คำเอ็ก
คำเอ็กเท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้จำไม่ได้แล้วพี่นานแล้ว
ทำไมอ่ะใส่มา200กว่าปีเหรอเลยจำไม่ได้
ใช่ครับนานแล้วพี่
นานมากใช่ไหมตัวนี้คุณสมบัติเป็นแบบไหน
ใช่ ก็เหมือนช่วยค้ำตรงหัวโช้คด้วยครับ
เห็นผลไหม
นิดหน่อยพี่
รู้สึกได้ป่ะ
รู้สึกนิดหน่อย
คุ้มค่ากับราคาป่ะถ้าเกิดเรามานั่งคิดเนี่ย
คุ้มค่าครับเพราะว่าชอบ
ชอบ
สวยงาม
เสร็จแล้วนะครับกับการพาไปนั่งพาไปชิลพาไปสนุกสนาน VTEC YY กับ DC2 Type Go คันนี้อีกแล้วนะครับอ่ะก่อนจะปิดรายการเนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องฝากนิดนึงนะถึงคนที่ชื่นชอบ VTEC เนี่ย มันมีอะไรมีเสน่ห์แบบไหนอะไรยังไงอ่ะให้บอกหน่อยมา
VTEC มันเหมือนว่า NA อะพี่เวลามันละเทคเปิดเสียงมันได้อารมณ์ครับแล้วก็เร้าใจพี่เสียงมันดัง
มันเร้าใจเหรอหรือไง VTEC เปิดรอบเท่าไหร่
4,500มั้งครับ
อุ้ยอย่างไวอ่ะ
<laughs>
มาแบบโลกเปลี่ยนเลยดิ
ใช่ครับเปลี่ยนแล้วมันลากรอบได้ลึก
อ่ะ ลึกเลยใช่ไหมแล้วยิ่งทำแบบเยอะๆนะยิ่งทำแบบเขาเรียกว่าทำเครื่องสักหน่อยอ่ะ
ใช่ลึก ใช่ ใช่ครับ
ทำให้แบบ feeling ในการขับขี่แม่งสนุกยิ่งขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะฝากอะไรอีก
ก็ฝากติดตามเพจ นิเคอิด้วยครับ
นี่คือทีมอะไร
ทีมนิเคอิสีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินนะครับ
สีน้ำเงินนิเคอิ
บูคานะครับนี่ขี่เท่านั้นอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด
<laughs> ครับผม
subscribe ติดตามให้กับ Racing Lover Channel ผมจะหารถซิ่งรถดีรถมันรถเจ๋งรถที่มีเอกลักษณ์หายากให้คุณผู้ชมดูตลอดเวลาไปก่อนดีกว่านะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ